สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคำถามและคำตอบที่เป็นประโยชน์ในการทำธุรกิจและการดำเนินชีวิตครับ วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยในรายการนะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะที่จะตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากนักธุรกิจของเราที่เขาไปเล่าเรื่องของกิฟฟารีนเนี่ยให้คุณอาของเขาฟังฮะเพิ่นคุณอาของเขาเนี่ยเป็นข้าราชการที่เพิ่งเกษียณอายุไป
ค่ะ อืมค่ะ
คุณอาท่านก็ถามคำถามมาน่าสนใจเขาบอกว่ากิฟฟารีนโมเดลเนี่ย Business Model ของกิฟฟารีนเนี่ยมันคืออะไรอยู่ได้ด้วยสินค้าหรืออยู่ได้ด้วยเครือข่าย เขาเนี่ยอยากจะทราบจริงๆนะครับว่า Business Model ของกิฟฟารีนเนี่ยเป็นแบบไหน คุณหมอพอจะให้นิยามหรือคำอธิบายที่ดีที่เขาจะนำไปตอบคุณอาเขาได้ไหมครับ
แสดงว่าคุณอาของคุณเป็นคนที่มีความรู้เรื่องธุรกิจประเภทขายตรงหรือเครือข่ายดีทีเดียวเลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องให้คุณไปกราบเรียนคุณอาความจริงแล้วเนี่ยนะคะ เรามีซีดีที่อธิบายว่าโครงสร้าง Business Model ของเราคืออะไร แต่หมออธิบายคร่าวๆก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ต้องกราบเรียนคุณอาว่าถ้านึกชื่อกิฟฟารีนเนี่ยคุณอานึกถึงอะไรก่อนนะคะเออหมอเชื่อว่าคุณอาจะนึกถึงสินค้าของเราก่อน
อืม
อาน่าจะรู้จักน้ำทับทิมของเรา คุณอาน่าจะได้ดูโฆษณาสินค้าหลายๆตัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าหมอจะตอบหมอจะตอบว่าอยู่ได้ด้วยทั้งสองอย่างค่ะนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่เป็นความแตกต่างและเป็นเสน่ห์หลักของกิฟฟารีนก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย คุณภาพดีราคาไม่แพง คนที่ซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำอย่างแน่นอนนะคะหลายๆร้อยตัวทีเดียวเลย
อืม
แล้วก็เราอยู่มาแล้วถึง สิบเก้า ปี ก็มีอัตราที่การการเติบโตที่มั่นคงขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็นการตอบโจทย์นะคะว่าสินค้าของเราก่อนนะคะ สินค้าของเรามีผู้ซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำ แต่ด้วยโครงสร้างของเราไม่ได้วางในห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของเราจึงถูกพยุงด้วยอีกโมเดลหนึ่ง
ครับ
นั่นคือเครือข่ายของผู้ใช้สินค้าที่ถูกสร้างโดยนักธุรกิจของกิฟฟารีนค่ะนะคะ
ครับ
นักธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาทำงานกับเราไปเนี่ยข้อแรกที่เป็นจุดเด่นคือเขาไม่ต้องลงทุนและเขาไม่ต้องมีความเสี่ยง มีศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนกระจายทั่วประเทศไทย ที่เขาสามารถที่จะแนะนำคนให้ไปจับจ่ายใช้สอยได้ ซื้อใช้แล้วซื้อซ้ำ ที่สำคัญทุกๆคนที่สมัครต่อจากเขาเนี่ยก็จะมีสมาชิกภาพตลอดชีวิต และทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าเขาคือเจ้าของกิฟฟารีนเช่นเดียวกัน เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะซื้อใช้สินค้ามีส่วนลด และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปชวนคนอื่น มาเป็นทั้งผู้บริโภคและเป็นนักธุรกิจ การที่สมาชิกอยู่ได้ตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ มันหมายความว่าโครงสร้างเครือข่ายของใครก็จะเป็นของคนนั้นตลอดไป อันนี้จึงเป็นโครงสร้างที่ support ความมั่นคงนะคะ สนับสนุนความมั่นคงของคนทำเครือข่าย และประกอบกับมีสินค้าที่ขายตัวเองได้ติดตลาด
ครับ
คนซื้อใช้เราซื้อซ้ำ รายได้ที่เราได้รับก็มาจากการที่เราเนี่ยเอาส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราไม่ได้เสียไปในช่องทางค้าปลีก ช่องทางที่ต้องเอาไปวางห้าง ช่องทางที่ต้องโฆษณามากเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้าเนี่ยย้ายกลับมาคืนให้กับทุกคนตามความเป็นธรรมนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้คุณพูดง่ายๆ
ครับ
เพราะหมอว่ามันพูดได้ไม่ยากนะคะที่สำคัญเนี่ยตรวจสอบอันดับแรกให้คุณอาดู
ครับ
เอาราคาของกิฟฟารีนไปให้คุณอาดู เอาสินค้าของเราไปให้คุณอาใช้
ครับ
คุณอาจะเห็นว่าในราคาที่ทุกคนซื้อในฐานะที่เป็นเจ้าของเนี่ยคุณภาพเนี่ยเกินราคาจริงๆนะคะ
ครับ มันก็เหมือนกับว่าสินค้าเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน แต่คนที่เข้ามาในโครงสร้างของธุรกิจจะประกอบไปด้วยคน
ค่ะ
สอง กลุ่ม
ใช่ค่ะ
คือกลุ่มคนที่มีความสุขจากการใช้สินค้าแล้วก็ซื้อใช้ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
กับกลุ่มที่ สอง ก็คือกลุ่มคนที่สร้างอาชีพเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
ที่เป็นเสมือนเจ้าของบริษัท เอ่อ ลูกที่ Giffarine เป็นบริษัทแม่คอย คอยดูแลอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
คือทุกคนทันทีที่สมัครก็คือเจ้าของบริษัทลูกนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าเจ้าของบริษัทลูกเนี่ยจะวางตัวเองเป็นแค่ผู้ซื้อสินค้าใช้
อาครับ ครับ
หรือวางตัวเองเป็นคนที่ไปเชิญคนมาเป็นเจ้าของต่อ แล้วก็สร้างธุรกิจ
ครับ
แล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงตามมา
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ออกแบบธุรกิจเนี่ยให้เอื้อประโยชน์ให้คนทุกกลุ่มที่อยู่ตรงนี้แล้วมีความสุขคุณอยากจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดซื้อใช้อย่างเดียวไปเรื่อยๆก็ได้
ครับ ครับ
คุณอยากจะเป็นเจ้าของชนิดซื้อใช้เองบ้าง สลับกับไปแนะนำเพื่อนบ้างก็ได้ มีรายได้นิดหน่อยพอใจก็ได้หรือคุณอยากจะมีรายได้ที่มั่นคงด้วยการสร้างเครือข่ายและดูแลเครือข่ายไปร่วมกับบริษัทแม่ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
แต่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนอะไรมากมายเลยนอกจากค่าใช้จ่ายส่วนตัว
อืม ครับ
นะคะ เพราะว่าระบบสนับสนุนของเราแข็งแรงมากนะคะแข็งแรงแบบไหน
ครับ
หนึ่ง เรามีสินค้าที่หลากหลาย มีการสร้างแบรนด์ มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ครับ
สอง มีศูนย์ธุรกิจอยู่ร้อยกว่าศูนย์
ครับ
สาม ไม่ว่างไปซื้อก็มี Delivery ส่งฟรีให้ถึงบ้านอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นการไปเล่าเรื่องหรือชวนคนมาร่วมกันเป็นเจ้าของกิฟฟารีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากที่คนไทยจะเล่า
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ของเรื่องที่จะต้องเอาของใส่ตะกร้าแล้วเอาไปขายด้วยนะคะไม่ต้องยัดเยียดใคร
อืม
เพราะว่าถ้าคนเรารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของเนี่ยเขาก็จะใช้ในสินค้าที่เขาเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วถ้าเขาใช้แล้วมันดีเขาก็ใช้ต่อ แล้วก็บอกให้คนที่เขารักฟัง
ครับ
นะคะ นี่คือ Business Model ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ที่มาของรายได้เนี่ยมีความมั่นคงและยั่งยืน เพราะว่ารายได้จะเกิดจากการซื้อสินค้าอย่างเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ตามความสมัครใจ ตามความพอใจ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะตามความถูกใจด้วย เพราะว่าแฟนพันธุ์แท้ของคนที่ใช้ยาสีฟัน ใช้ยาสระผมเหล่านี้ ถ้าสินค้าติดตลาดและเขาชอบ นี่ก็คือรายได้ที่ยั่งยืน
ต้องบอกว่าสินค้าเราจับได้ทุกกลุ่มจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ทุกกลุ่มเป้าหมายทุกรสนิยม ทุกสังคม ทุกเพศทุกวัย แล้วก็มีหลากหลายมากจริงๆ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความง่ายของการที่จะเลือกสินค้าและเล่าให้ใครฟัง
ครับ
คุณจะมีสินค้าที่เหมาะสมกับทุกๆคนที่คุณพูดด้วย
ครับ
นะคะ
โมเดลอีกโมเดลหนึ่งที่ ที่คุณหมอสร้างเอาไว้ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ไม่มีความเสี่ยง เพราะกิฟฟารีนสร้างระบบสนับสนุนที่แข็งแรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์กระจายสินค้าของกิฟฟารีนเนี่ยฮะวันนี้การเข้าถึงนี่ก็มีอยู่ทั่วประเทศเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ศูนย์เราเปิดเองนะคะบริษัทแม่เปิดให้เจ้าของบริษัทลูกนำไปใช้บริการแล้วก็ทำงาน
ครับ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆศูนย์ก็เป็นบ้านของทุกคน มีห้องประชุมอยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นไปชุมประชุมได้นะคะ
ครับ
มีเอ่อมี Shoes and Shop ให้เลือกซื้อสินค้าให้จับต้องสินค้าพูดคุยกันกับเพื่อนได้ค่ะ
ครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเราพูดคุยกับคุณอาไปแล้วเนี่ยเราอาจจะสอบถามคุณอาเขาเพิ่มเติมด้วยได้ได้ไหมคุณหมอว่าจากที่เราอธิบายไปแล้วเนี่ยคุณอายังอยากจะทราบข้อมูลในประเด็นไหนเป็นพิเศษเพราะบางทีมันอาจจะทำให้เราไปต่อได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ พอเราเล่าไปแล้วคุณอาคงมีคำถาม พอมีคำถามเนี่ยเราอาจจะมีตัวช่วยละนะจะเป็นซีดีจะเป็นเอกสารอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
support ลองพาคุณอามาที่ศูนย์ธุรกิจและให้คุณอานั่งดูก็ได้
ครับ
นะคะว่าเออคุณอาถ้าว่างๆลองมานั่งดูนั่งเล่นเนี่ยค่ะมาทานกาแฟที่ศูนย์แล้วก็ดูเฉยๆนะคะว่าคนในศูนย์เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ครับ
ก็แนะนำให้คุณอามาในวันที่เขารับเงินสลิปเงินปันผลนี่แหละค่ะ เพราะว่าคุณอาก็จะเห็นว่าเออรายได้มาจากไหน
ครับ
ได้เห็นคนที่รับรายได้แล้วก็ซื้อสินค้าไปหน้าตาที่มีความสุขของคนของกิฟฟารีนและคุณอาก็จะเข้าใจค่ะ
ครับเอาละครับนั่นก็คือตัว Business Model นะครับหรือตัว Giffarine ซึ่งถือได้ว่าเป็นไอลักษณะพิเศษที่
หนึ่งเดียวในโลกนะคะหมอก็ยังไม่เห็นใครเหมือนเราเลยนะคะค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร ครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ